สวัสดีค่ะค่ะร้านลำโพงเครื่องเสียงลกาคลอง5นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตมาหลายวัน เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพามาดูนะคะว่าสินค้าเราอะไรเข้าใหม่บ้างนะคะ วันนี้มีอะไรเข้าเพิ่มก็คือแอมตัวนี้เลยค่ะ แอมยี่ห้ออะไรเอ่ย ฮามาเกดอนนะคะ ฮามาเกดอนตัวนี้สวยเมื่อกี้เฮียลองไปแอดมินไม่ได้มาถ่ายไว้ เสียงดีมากเลยค่ะ ตัวนี้สภาพดีมาก เสียงดีมาก สำหรับลูกค้าที่ชอบ ฮามาเกดอนนะคะ นี่เลย กรอบไม้อย่างดีสวยค่ะ แล้วก็ จะมีตัวนี้เครื่องเล่นแผ่นเสียง เครื่องเล่นแผ่นเสียงของ ฮิตาชิ ฮิตาชิตัวนี้ ก็เพิ่งเข้าใหม่เล่นได้ทั้ง อะไรนะคะเทป เล่นได้ทั้งเทป แล้วก็แผ่นเสียงมีแอมในตัวแล้วก็มีลำโพงให้2 ตัวค่ะ ส่วนราคานี้โทรมาสอบถามเฮียได้นะคะ แอดมินไม่รู้ราคาเลยว่าเฮียขายอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มี B&W ตัวนี้คู่นี้ รุ่นอะไรเอ่ยรุ่น DM601S3 ตัวนี้ เราก็จะเป็น อันนี้ก็ยังอยู่นะคะตัวนี้ B&W ตัวนี้ก็ยังอยู่ แล้วก็จะมี ซับโบ๊ท ยามาฮ่า ก็ ท็อกค่ะตัวล่างจะเป็นท็อกนะคะ ซับท็อกตัวล่าง แล้วก็ยามาฮ่า เครื่องเล่นก็เข้าหลายตัวอยู่นะคะ เครื่องเล่นก็มีเข้าหลายตัวอยู่ก็จะมีแน็ก วันหยุดหลายๆวัน 3-4 วันนี้แวะเข้ามาดูได้นะคะ ทางร้านเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ไม่ได้หยุดเลย หรือไม่จะให้เราส่งก็ได้นะคะ เราส่งทางเคอรี่ทุกวันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะที่ 0897806126 แอดไลน์เบอร์เฮียได้เลยนะคะ เบอร์เดียวกันเลยค่ะ อันนี้แอดมินจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ จะไม่ได้เจาะจงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าถูกใจ ว่ามีตัวไหนบ้าง มียี่ห้ออะไรบ้าง จะได้โทรมาถามได้ค่ะ โทรถามราคาได้ มีขาตั้งด้วยนะคะ JBL ค่ะ ลูกค้าสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามเฮียได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมิน จะพาชมได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะ อัปเดตให้ลูกค้าดูใหม่เรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตาม ทางช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด การอัปเดตของทางร้านเราอะค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ